ก็จะต้องมีการดูมันเป็นระยะนะครับสถานการณ์ต่างๆเนี่ยโดยเฉพาะภาคก่อสร้างเนี่ยถ้าจะดูพิเคราะห์แล้วเรื่องของทางกายภาพเนี่ยถ้าก่อสร้างในกรุงเทพเนี่ยก็จะแบ่งเป็น2ส่วน ส่วนหนึ่งก็คือไซต์งานคือพื้นที่ก่อสร้าง
ค่ะ
อีกส่วนหนึ่งก็คือแคมป์คนงานแคมป์คนงานก็คือที่พักของคนงานนั่นเองนะครับโดยปกติแล้วในพื้นที่กรุงเทพมหานครเนี่ยก็จะไปไปกลับจากแคมป์คนงานก็คือที่พักนะฮะ
คนงานค่ะ ค่ะ
ไปยังที่ทำงานของเขาก็คือไซต์งานตัวที่ก่อสร้างนั่นแหละส่วนใหญ่จะไม่มีไปนอนพักค้างแรมอยู่ในไซต์งานอันนี้คือพื้นที่กรุงเทพแต่ถ้าต่างจังหวัดอาจจะนอนที่ไซต์งานเลยใช่ไหมฮะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
ตรงนี้เองนะครับเขาก็บอกว่าถ้าเราควบคุมกันดีๆสามารถทำให้ ตัวลูกจ้างเนี่ยผู้ที่ทำงานอยู่เนี่ยเขาเดินทางมาจาก ไซต์เดินทางมาจากแคมป์คนงานคือที่พักของเขาเนี่ย
ค่ะ
ดิ่งตรงมาเลยมายังไซต์งานหรือว่าพื้นที่ก่อสร้างโดยที่ไม่ต้องแวะข้างทางอะไรพวกนี้เลยก็คือ Bubble and Seal เนี่ยมันก็จะทำให้เรื่องของการแพร่กระจายเชื้อหรือว่าเรื่องของการที่จะทำให้การกระจายของโควิด
ค่ะ
-19 เนี่ยเกิดขึ้นเนี่ยก็จะเกิดขึ้นได้ยากใช่ไหมฮะเขาก็เลยบอกว่าถ้าเกิดอย่างเงี้ยเราจะใช้มาตรการแบบนี้ไหมก็คือหลังจากนี้15วันเนี่ยจะมีการพิจารณาหรือเปล่าแต่ว่าช่วงนี้เนี่ยก็คงจะต้องปิดกันไว้ก่อนก็คงจะต้องปิดกันไว้ก่อนแล้วก็แนวทางนี้เนี่ยก็คงจะต้องมีการพิจารณาตามมาเพราะว่าทางเทคนิคแล้วกิจกรรมกิจการบางอย่างเนี่ยไม่สามารถหยุดก่อสร้างได้อย่างที่ท่านรัฐมนตรีบอกว่าการขุดอุโมงค์เนี่ย
ค่ะใช่ค่ะ
มันจะหยุดเลยเนี่ยมันก็ไม่ได้นะครับมันต้องมีความคืบหน้าไม่งั้นอุโมงค์มีปัญหาอุโมงค์มีการถล่ม
มัน ใช่ค่ะ ค่ะ
การเทหล่อคอนกรีตเนี่ยมันจะมีชั้นที่1ชั้นที่2เนี่ยมันจะมีระยะเวลาคุณเทไปชั้นที่1แล้วเนี่ย
ใช่บางคนดำเนินการเทไปแล้วค่ะ
คุณจะต้องมีการเทต่อไปนะครับตามคานตามเวลาที่เขากำหนดนะครับอันนี้ก็คือเรื่องของกำหนดเวลาการเซตตัวของปูนนะครับแล้วก็ไม่สามารถที่จะชะลอการก่อสร้างกันได้นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแหละครับทางสมาคมก่อสร้างเนี่ยเขาก็จะมีวิธีการเหล่านี้แหละครับไปเสนอกับสบคเพื่อจะให้พิจารณาผ่อนคลายเป็นรายกรณีกรณีไปกรณีนะบริษัทไหนพร้อมที่จะทำได้ตามนี้เนี่ยทางสบคก็จะพิจาร
ค่ะ
ณาแล้วก็จะอนุญาตนะครับแต่เบื้องต้นตอนนี้เนี่ยก็ขอให้หยุดพักๆกันไปก่อนนะครับสถาน ที่ก่อสร้างอะไรต่างๆเราก็จะเห็นแล้วล่ะว่าคนงานเนี่ยเขาก็จะหยุดการทำงานกันไปแล้วนะครับแล้วก็ในแคมป์คนงานแล้วก็ในสถานที่พักของเขาเนี่ยผมไปสอบถามบริษัทหนึ่งเขาก็บอกว่าตอนนี้เนี่ยก็คือปิดไม่ให้คนออกแต่ว่าก็จะมีการส่งอาหารเป็นอาหารกล่องนะครับโดยบริษัทเนี่ยเป็นผู้ดูแล
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
บริษัทเป็นผู้ดูแลเขาก็จะมีอาหารกล่องเนี่ยให้3มื้อนะครับส่วนถ้าใครอยากจะต้องการอะไรเป็นพิเศษใครอยากได้ต้องการอะไรเป็นพิเศษจะไปซื้อของเซเว่นอะไรพวกนี้
ค่ะ
ก็จะมีคนคอยดูแลแล้วก็มีรถออกไปนะครับแต่คนที่อยู่ในแคมป์ไม่ได้ออกแต่เขาจะมีคนกลางเนี่ยคอยดูแลให้
ไม่ได้ออกแต่ เจ้าหน้าที่เขาไปซื้อให้ก็คืออยากได้อะไรจดมา
ใช่แล้ว ใช่เขาจะมีเวลาของเขาด้วยว่ารถจะมารับ
ค่ะ เป็น
ออเดอร์ของคุณเนี่ยเช้ากลางวันแล้วก็เย็นอันนี้เขาจะมีกำหนดเอาไว้นะฮะมีบริษัทหนึ่งผมได้คุยกับเขาแล้วนะฮะว่าเขาก็มีการจัดระบบระเบียบกันไว้อย่างนี้นะครับ
รอบๆค่ะ ค่ะ